สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและ brand ambassador หญิงทิติการครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรเราอยู่กันที่หมู่เก้าครับบ้านหนองหงตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีที่นี่ครับเจ้าของสวนแห่งนี้ครับเขาปลูกทุเรียนสามสายพันธุ์ซึ่งประกอบไปด้วยหมอนทองห้าสิบต้นครับอายุ เจ็ดถึงแปด ปีพวงมณีอีกห้าสิบต้นครับอายุ เจ็ดถึงแปด ปีเท่ากันและที่สำคัญครับเขามีชะนีด้วยอายุยี่สิบกว่าปีสิบสองต้นดูแลด้วยสามเกลอเวอร์แพนเนี่ยนะครับดูแลสวนของเขาเขานำมาใช้เป็นระยะเวลาสามปีแล้วปีแรกๆนั้นเขาบอกตอนทุเรียนสอนเป็นเขาเอามาทำใบทำดอกแล้วก็สร้างคุณภาพของผลปรากฏว่าได้มาถึงสองตันปีถัดมาครับยังใช้แบบเดิมคู่หูมหัศจรรย์นะครับสูตรเก่าเลยแล้วเขาก็บอกว่าได้มาอีกสองตันเอ้าทำไมไม่เพิ่มขึ้นเขาบอกว่าปีนั้นสภาวะต่างๆมากมายไม่ว่าเรื่องของน้ำเรื่องของสภาวะอากาศทั่วไปแต่ก็ยังคงคุณภาพของทุเรียนไว้ปีนี้ครับต้นมกราปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาใช้สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่นวัตกรรมแห่งความสดชื่นของเกษตรกรเขาบอกว่าโอ้โหครับ ทุเรียนโดยเฉพาะพันหมอนทองนะครับออกดอกทุกต้น พวงมณีที่ว่าทำยากทำยากเห็นนะครับดอกออกมาเรียกว่าชื่นอกชื่นใจเป็นอย่างไรนั้นมาพบกับเจ้าของสวนและ brand ambassador หญิงทิติการครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห โอ้โหในฐานะของเจ้าของสวน <coughs> รายงานตัวกับพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ครับ ผมโสพลสัจโจครับ ชื่อเล่นชื่ออาร์ตครับ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่อาร์ตครับ
ครับ
และในฐานะครับ brand ambassador นะครับหญิงทิติการครับได้ทักทายพี่น้องเกษตรกรถึงความมั่นใจถึงการมาดูแลมาเยี่ยมเยียนพี่น้องเกษตรกรครับ
สวัสดีค่ะ หญิงทิติการค่ะ ในนาม brand ambassador นะคะ วันนี้อยากที่จะมาสัมผัสแล้วก็เห็นด้วยตาตัวเองนะคะว่าผลิตภัณฑ์สูตรใหม่ของเราเนี่ยที่เขาบอกว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เนี่ยมันดีอย่างไร และวันนี้หญิงจะมาพิสูจน์พร้อมให้กับความมั่นใจนะคะ ให้กับส่วนของพี่อาร์ตค่ะ
ครับ
โอ้โหพี่อาร์ตครับในฐานะที่วันนี้น้องหญิงก็มาดูพี่อาร์ตพี่อาร์ตครับทำสวนแห่งนี้เนี่ยมัน มีทั้งหมดมันกี่ไร่กี่ยังไงกันครับพี่อาร์ตครับ
อ่าพื้นที่ประมาณหกไร่ครับ
หกไร่นะครับ
ครับ
ทุเรียนที่ปลูกนี่มีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
ก็มีเอ่อหมอนทอง
ครับ
พวงชะนี
ครับ
พวงนี่คือพวงมณีนะ
ครับ พวงมณีครับ
ไม่ครับ
แต่ว่าถ้าตามศัพท์ของชาวสวนก็จะแบบเรียกว่าพวง
พวงมณี ใช่พวงพวงสั้นๆ
พวง ถือว่าเป็นกลุ่มเบญจพรรณ
ครับ
ครับนะครับทุเรียนของเรานี้อายุกี่ปีนะครับ
ก็เจ็ดแปดปีครับ
หมายถึงพวงมณีก็เจ็ดแปดปี
ใช่ครับ เพราะว่าจะจะเท่ากันหมด
หมอนทองก็เจ็ดแปดปี
ครับชะนีจะยี่สิบปีจะเป็นชะนีโบราณ
โบราณ
ครับ
ครับช่วยบอกวิธีการตอนที่เรานำเอาคู่หูมหัศจรรย์มาใช้ในตอนนั้นนะมาใช้เมื่อไหร่ครับ
อ่าก็ใช้ได้ประมาณสามปีนะครับอ่าตั้งแต่เริ่มมีลูก
มีลูก
มีลูกปีแรก
ครับ
ปีสองปีสาม
พี่อาร์ตรู้จักได้ยังไงครับ
อ่าก็มีตามออนไลน์แล้วก็พอดีได้ยินแต่ออนไลน์แต่พอดีน้องเขาเป็นสมาชิกอยู่แล้วด้วย
อ๋อเราก็ไปศึกษาจากออนไลน์
อ่า ใช่
ไปดูต่างๆแล้วก็เห็นว่ามันน่าจะมาช่วยในการดูแลรักษาสวนของเรา
ใช่ ครับ
ตอนที่เอามาครั้งนั้นน่ะเรามาใช้เกี่ยวกับเรื่องการทำอะไรทำให้ต้นทุเรียนมีความสมบูรณ์ครับ
ก็ จะมีช่วงช่วงใบเนาะทำใบแล้วก็ลูก
อ๋อเรียกว่าทำใบมันก็ต้องติดดอกแล้วถึงมีผล
ใช่ ใช่ครับ
ตอนที่มาทำใบนั้นเห็นการเปลี่ยนแปลงของใบอย่างไรบ้างครับ
ใบดีครับใบเขียวใหญ่ดีก็สมบูรณ์นะครับ
อ๋อเรียกว่าใบสมบูรณ์
นะ ใช่
ใบเขียวเลยนะครับตอนนั้นมาใช้ตอนอายุทุเรียนออกครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ที่เขาเรียกว่าสอนเป็นนะครับ
อ่าฮะ
ตอนนั้นอายุทุเรียนประมาณสักสี่ปี
ประมาณห้าปีฝ่าๆหกปีเนี่ยประมาณเนี้ยครับ
อ๋อห้าปีกว่าๆเราก็ทำให้เขาออกผลแล้วนะครับ
ใช่
ตอนนั้นมันออกดอกออกผลมาเนี่ยว่ามันได้ไปสักกี่ตันครับตอนนั้นนะตอนสอนเป็นนะ
เอ่อตอนนั้นหมอนหมอนจะได้น้อยแต่รวมๆอ่ะมันอยู่ประมาณสองตัน
สองตันนะเรียกว่ารวมทั้งหมดเนี่ยนะครับ
รวมครับ รวมใช่รวมทั้งหมด
เราพอใจไหมตอนนั้นพอรู้จักคู่หูมหัศจรรย์แล้วพอมาใช้ได้สองตัน
อืม ก็พูดถึงว่ามันเป็นทุเรียนใหม่เนาะมันจะออกดอกยากก็พอใจแต่เราก็ปีต่อไปเราก็ต้องให้มันดีกว่าเดิม
พอใจนะครับ ครับ
ก็คือตั้งแต่ใช้เวอร์แพนมาก็รู้สึกว่าใบอะไรมันดีหมด
ครับ
ลูกก็เหมือนจะมาง่าย
มาง่าย
มาง่าย
และ